สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้จะเจอกันกับ DJ Thortrakoon กันอีกแล้วนะครับอะไรที่คุณอยากจะรู้เราจะไปหาคำตอบมาให้คุณกันนะครับมีหลายคนสงสัยกันเหลือเกินว่าไอ้เจ้าไข่ผำนี่คืออะไรนะครับ หลายคนได้ยินแล้วก็ต้องฟังกันให้ดีนะครับอย่าไปฟังเพี้ยนนะฮะจริงๆแล้วไข่ผำนี้เขาถือว่าเป็นพืชชนิดหนึ่งที่อร่อยมากๆและเขาบอกว่าเป็นสุดยอดของอาหารนะครับที่มีโปรตีนสูงมากๆและก็ยังสามารถที่จะนำมาทำเป็นอาหารได้หลากหลายเมนูมากๆเลยทีเดียวนะครับหลายคนที่อยู่ตามท้องไร่ท้องนาตามชนบทจะรู้จักไข่ผำเป็นอย่างดีเพราะว่าเป็นชื่อที่ใช้เรียกกันตามภาษาชาวบ้านกันนั่นเองเดี๋ยววันนี้ DJ Thortrakoon นะครับจะพาไปเจาะลึกนะครับว่าไอ้เจ้าไข่ผำเนี่ยคืออะไรนะฟังให้ดีแล้วก็ออกเสียงให้ถูกด้วยนะครับไข่ผำคืออะไรแล้วก็มีประโยชน์จริงไหมทำเป็นเมนูอะไรยังไงกันได้บ้างนะครับไข่ผำมีชื่อเรียกเยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไข่ผำผำเฉยๆไข่น้ำหรือว่าไข่แหนนะครับซึ่งก็เป็นผักพื้นบ้านอีกชนิดหนึ่งถือว่าเป็นพืชที่มีขนาดเล็กที่สุดนะครับซึ่งมีน้อยคนจะรู้จักสำหรับไข่ผำเนี่ยคนทางเหนือนะครับก็จะเรียกผำส่วนคนภาคกลางนะครับจะเรียกไข่น้ำและก็คนอีสานบ้านเรานะครับก็จะเรียกไข่ผำกันนั่นเองเรียกแตกต่างกันไปตามแต่ละภาคแต่ว่ามันก็อันเดียวกันนั่นแหละนะครับแล้วก็อร่อยมากๆด้วยสามารถจะนำมาทำเป็นเมนูได้หลากหลายและก็มีคุณประโยชน์นะครับเพราะว่าเป็นพืชที่มีสีเขียวนั่นเองไข่ผำเป็นพืชน้ำนะครับลักษณะเป็นสีเขียวขนาดเล็กคล้ายไข่ปลากระจายคลุมอยู่เหนือผิวน้ำเป็นแพนะครับมีขึ้นอยู่ตามแหล่งน้ำที่เป็นน้ำนิ่งเช่นในห้วยหนองคลองบึงตามธรรมชาติอะไรต่างๆนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยก็จะมีมากนะครับในแหล่งน้ำตามธรรมชาติที่เป็นน้ำนิ่งๆไม่มีการไหลเวียนนะครับส่วนเวลาเก็บเนี่ยนะครับเขาจะใช้สวิงช้อนขึ้นมานะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะนำไปปรุงอาหารนำไปรับประทานนั้นเราจะต้องนำไปล้างให้สะอาดซะก่อนนะครับเพราะว่าอาจจะมีสิ่งสกปรกไอ้นู่นไอ้นี่ติดมาอาจจะทำให้เราเนี่ยป่วยได้แล้วก็ต้องทำให้สุกกันก่อนด้วยนะครับแล้วก็เจ้าไข่ผำนี่เองแหละนะครับก็เป็นพืชผักพื้นบ้านที่ชาวบ้านอย่างเราๆเนี่ยนิยมนำไปรับประทานนะครับนำไปปรุงเป็นอาหารเมนูนู่นนั่นนี่ตั้งแต่สมัยโบราณต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตา ว่าอย่างนั้นเลยนะครับเพราะว่าเขาบอกว่ามันมีรสชาติที่มีความหอมมีความมันอร่อยมากๆเลยในส่วนของตัวลักษณะไข่ผำนั้นนะครับก็เป็นพืชน้ำที่มีขนาดเล็กๆมากๆคล้ายกับตะไคร่น้ำนะครับรูปร่างก็จะเป็นเม็ดเล็กๆกลมๆนะครับมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 0.1 ถึง 0.2 มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับเล็กมากเลยเนาะแต่ว่าเขาจะอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนไงนะครับจะเป็นสีเขียวนวลนะครับลอยอยู่เหนือผิวน้ำเป็นแพ มักเกิดในธรรมชาติที่มีน้ำใส น้ำนิ่งๆนะครับเช่นห้วยหนองคลองบึงนะครับแล้วก็มักเจริญเติบโตอยู่บนผิวน้ำมีรูปร่างลักษณะคล้ายรูปไข่ ก็เลยเรียกกันว่าไข่ไงจัดเป็นพืชดอกที่ไม่มีรากและก็ใบนะครับขึ้นอยู่ตามแหล่งน้ำธรรมชาติซึ่งคนในภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยนิยมใช้เป็นอาหารนะครับที่เรียกได้ว่าโอ้โหอร่อยมากนะครับเขาบอกว่ามีรสชาติมันและก็มีโปรตีนสูงมากถึง 40% ของน้ำหนักแห้งนะครับโดยปริมาณโปรตีนคล้ายคลึงกับถั่วเหลืองเลยด้วยนะครับสูงกว่าไข่และก็เนื้อแต่ปริมาณโปรตีนจะไม่สม่ำเสมอครับขึ้นอยู่กับแหล่งที่อยู่โดยจะแปรผันไปตามปัจจัยแวดล้อมต่างๆนั่นเองคุณสมบัติและก็ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของเจ้าไข่ผำเนี่ยนะครับนอกจากจะใช้เป็นอาหารของคนและก็สัตว์แล้วเนี่ยเขาบอกว่ามันยังสามารถช่วยบำบัดน้ำเสียได้อีกด้วยนะครับโดยไข่ผำจะช่วยให้ปริมาณออกซิเจนนะครับที่ละลายน้ำมีค่าสูงขึ้นความเป็นกรดเป็นด่างจะอยู่ในระดับค่อนข้างเป็นกลางและค่าความขุ่นของน้ำที่เสียก็จะมีค่าต่ำลงนะครับแต่นะครับไม่แนะนำนะครับ ให้นำไข่ผำจากการบำบัดน้ำเสียไปรับประทานนะเพราะว่ามันจะมีการดูดซับอะไรสิ่งที่เสียหรือว่าอะไรต่างๆสะสมอยู่ในผำเยอะมากเดี๋ยวเราไปกินเนี่ยเราอาจจะป่วยได้นะครับควรจะเลือกนะครับเก็บไข่ผำในที่ที่มีน้ำใสและก็สะอาดก็ถือว่าเป็นการดีแต่มันก็ยังไม่สะอาด 100% ไงเราก็ต้องเอาไปล้างดีๆแล้วก็ต้องนะครับเอาไปทำให้สุกซะก่อนจะเป็นการดีที่สุดนะครับคราวนี้เรามาเจาะคุณประโยชน์ของไข่ผำกันดีกว่านะครับผมนอกจากจะเป็นพืชขนาดเล็กที่ทำได้ทั้งอาหารของคนและสัตว์แล้วเขาบอกว่ามีแคลเซียมสูงมีเบต้าแคโรทีนสูงนะครับแต่ถึงแม้จะมีคุณประโยชน์สูงมากมายเพียงใดเนี่ยนะครับผมก็ควรจะนำมาปรุงให้สุกซะก่อนนะครับโดยเขาบอกว่าไข่ผำ100 กรัมนะครับให้พลังงานต่อร่างกายถึง8 กิโลแคลอรี่พลังงานสูงเลยนะครับประกอบไปด้วยเส้นใย 0.3 กรัมแคลเซียม 59 มิลลิกรัมฟอสฟอรัส 25 มิลลิกรัมแล้วก็มีธาตุเหล็กสูงถึง 6.6 มิลลิกรัมนะครับนอกจากนั้นยังมีวิตามิน A วิตามิน B1 B2 มีวิตามิน C มีไนอาซิน และก็มีกรดอะมิโนที่จำเป็นหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นลิวซีน ไลซีน วาลีน ฟีนิลอะลานีน ทีโอนีน ไอโซลิวซีน และก็มีเบต้าแคโรทีนสูงมากนะครับ พร้อมกับมีสารคลอโรฟิลล์นะครับที่พบมากในพืชสีเขียวนะครับ ลักษณะคล้ายฮีโมโกลบิน ซึ่งก็เป็นส่วนสำคัญในเลือดนะครับ มีรายงานวิจัยนะครับว่ามันมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระนะครับ รักษาอาการท้องผูก มีฤทธิ์ต้านการติดเชื้อ ช่วยปรับสภาพร่างกายให้เป็นด่าง ในคนที่มีภาวะเครียดนะครับ หรือร่างกายมีความเป็นกรดจากอาหาร และก็รักษาภาวะซีดในคนที่เป็นโลหิตจางกันได้ด้วย แต่ก่อนนี้เราจะเห็นว่ามี พืชที่เป็นสาหร่ายโน่นนั่นนี่ที่เขาออกมาขายกันเป็นอาหารเสริมที่เขาบอกว่ามีโปรตีนสูงๆใช่ไหมครับ อันนั้นแหละคล้ายๆกันเลยนะครับ เจ้าตัวนี้ก็จะมีโปรตีนสูงมากๆแบบไม่น่าเชื่อเนาะ แล้วก็อย่างที่กล่าวมาก็คือมีสารอาหารเยอะมากอย่างไม่น่าเชื่อด้วยเช่นกันนะครับและถ้าเกิดว่าเราอยากจะเพาะเลี้ยงขยายพันธุ์มันเนี่ยเราสามารถจะทำได้ไหม ทำได้นะครับ เดี๋ยวเราอาจจะหาโอ่งอ่างน้ำกะละมังท่อซีเมนต์นะครับก็นะครับเอามาใส่น้ำนะครับผมแล้วก็เอาเจ้าไข่ผำเนี่ยมาแช่น้ำไว้เรียกได้ว่านะครับมันก็ต้องการแสงแดดจัดด้วยเหมือนกัน มันจะได้ขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วเนาะนะครับวิธีการเพาะเลี้ยงก็ง่ายๆกันเลย และเจ้าไข่ผำของเราเนี่ยนะครับเขานิยมนำมาทำเป็นอาหารประเภทอะไรยังไงกันบ้างนะครับ เริ่มกันตั้งแต่ทอดผัดต้มอะไรไปเลย โอ้เยอะแยะมากมายนะครับ ใส่ได้หมดเลยนะครับ บางคนนี่เอามาเจียวใส่ไข่นะ คือเอาไข่มาใช่ไหมครับ ตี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 แล้วก็ใส่เจ้าไข่ผำลงไปด้วยนะครับ จากนั้นก็เติมเครื่องปรุงรสต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซีอิ๊วน้ำปลาพริกไทยอะไรต่างๆ ตีให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ทอดเจียวนะครับ ถือว่าเป็นไข่เจียวนะครับ ไข่ผำที่เขาบอกว่าอร่อยมากๆเลยนะครับ มาถึงแกงนะครับเขาบอกว่าสามารถจะทำแกงได้เหมือนกันนะครับ เป็นแกงคั่วผำนะครับ โดยเอาผำเนี่ยมาล้างให้สะอาดนะครับ ใส่เนื้อหมู ใส่เครื่องแกงกะทินะครับ ใบมะกรูด พริกชี้ฟ้ากระเทียมกระปิน้ำปลาอะไร ใส่ไปได้ตามใจชอบนะครับ แล้วก็นำไปเคี่ยวนะครับ ให้เข้ากัน แค่เพียงเท่านี้ก็สามารถจะนำมารับประทานกับข้าวสวยร้อนๆได้แล้วด้วยนะครับ แต่อย่างหนึ่งเน้นย้ำสุดท้ายเลยก็คือว่าไม่ว่าเราจะรับประทานอะไรที่เก็บมาจากธรรมชาติ พืชผักอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ สิ่งแรกเลยก็คือเราควรจะต้องล้างให้สะอาดนะครับ สองก็คือถ้าเกิดว่า นะครับเราสามารถจะปรุงสุกได้เราควรที่จะปรุงให้สุกซะก่อนเนาะเพราะว่าพืชอะไรก็ตามแต่ที่ลอยอยู่บนน้ำอยู่ในน้ำนิ่งๆนะครับมันก็จะมีเชื้อโรคมีโน่นมีนี่ปะปนกันมาซึ่งตาเปล่าของเรามองไม่เห็นอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นดีเจ Thortrakoonขอเตือนให้ทุกท่านเน้นย้ำว่าการรับประทานอะไรก็ตามแต่ล้างให้สะอาดหรือปรุงให้สุกผ่านความร้อนจะเป็นการดีที่สุดนะครับซึ่งเขาก็เตือนกันมาเยอะว่าการรับประทานไข่ผำที่ลอยอยู่บนน้ำเนี่ยไม่ควรจะนำมานะครับรับประทานกันสดๆเพราะมันจะมีเชื้อโรคอะไรปะปนที่เรามองไม่เห็นอยู่เยอะกันนั่นเองนะครับสุดท้ายแล้วหลายคนก็คงจะรู้กันแล้วว่าเจ้าไข่ผำนี่คืออะไรอย่าออกเสียงผิดอย่าออกเสียงเพี้ยนเรียกกันให้ถูกเขียนกันให้ถูกก็แล้วกันนะครับของอร่อยที่หาได้ตามพื้นบ้านของเราจบแล้วสำหรับวันนี้กับคลิปนี้นะครับอะไรที่คุณอยากรู้อะไรที่คุณสงสัย Thortrakoonจะไปค้นหาคำตอบมารวบรวมบอกให้กับทุกคนได้รู้ให้กระจ่างแจ้งกันใครอยากจะรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมเข้ามาขอกันได้ใต้คลิปนี้ส่วนใครที่เคยกินไข่ผำเคยทำนะครับอาหารจากไข่ผำเคยเก็บเคยเห็นเคยรู้จักเข้ามาคุยเข้ามาบอกเพื่อนๆกันได้ส่วนใครที่ยังไม่รู้อยากจะเข้ามาถามอะไรเพิ่มเติมก็เข้ามาถามกันนะครับ Thortrakoonจะเข้ามาตอบหรือว่าอาจจะมีผู้รู้เพื่อนๆช่วยกันตอบก็เป็นไปได้คลิปหน้าอยากฟังเรื่องอะไรเข้ามาขอกันนะครับแล้วก็จะเจอกับเรื่องอะไรอะไรที่คุณอยากจะรู้กันต่อก็ติดตามกันได้ในคลิปหน้าวันนี้ดีเจ Thortrakoonลาไปก่อนสวัสดีครับ